ใช้สิ่งนี้ราด มดแมลงตายเกลี้ยง ดูสิครับ ตายทันตาเห็นเลยครับ ตายสนิททันทีเลยครับ แสดงว่าสูตรนี้นะครับ ใช้ได้ผลดีในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้เอาพบกับผมในเรื่อง การกำจัดและไล่ศัตรูพืชในสวนพืชผักของเรานะครับ ถ้าใครมีสวนเล็กๆ ใช้แค่สิ่งนี้ก็พอครับ ในการกำจัดหนอน มด เพลี้ย และแมลงทุกชนิด ให้ห่างไกลจากต้นพืชเรานะครับ โดยใช้สิ่งนี้กันเลยครับ ส่วนมากในครัวเรือนของเราจะมีก็คือน้ำพริกเผาครับ น้ำพริกเผามีประโยชน์ในการไล่และกำจัดศัตรูพืชได้อย่างไร ในน้ำพริกเผานี้นะครับ จะมีรสที่ร้อนแรงเลยนะครับ และมีสมุนไพรจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพริก พริกทุกชนิดสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ กระเทียมมีกลิ่นที่ฉุนๆนะครับ หอมแดง หอมแดงนี่นะครับ ก็มีกลิ่นที่ฉุนและความร้อนแรงนะครับ สามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เช่นกันครับ แค่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็กำจัดแมลงศัตรูพืชได้แล้วครับ และอีกตัวนึงนะครับ คือมะขามเปียก ทุกท่านรู้จักกันดีแน่นอนครับ เพราะว่ามะขามเปียกมีรสเปรี้ยว และกรดของส้ม สามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับ ในวันนี้ผมเลยมาแนะนำสิ่งใกล้ตัวเรานะครับ ถ้าใครมีสวนเล็กๆ ลองใช้เพียงสิ่งนี้ก็พอครับ คือน้ำพริกเผากำจัดและไล่ศัตรูพืชในสวนพืชผักของเราได้แน่นอนครับ เราใช้เพียงนิดหน่อย เราจะทำหัวเชื้อกันก่อนนะครับ ผมทำด้านนอกทุกท่านจะได้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่า น้ำพริกเผานี้นะครับ มีประโยชน์ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ เราใช้เพียงแค่นี้ก็พอครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ละลายในน้ำเปล่าครับ เราจะใช้น้ำเปล่าเพียงนิดหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งลิตรหรือไม่ถึงก็ได้ครับ เราคนให้น้ำพริกเผาละลายในน้ำก่อนนะครับ เมื่อน้ำพริกเผาละลายในน้ำหมดแล้วนะครับ เราจะมาใช้ตัวนี้กันเลยครับ เป็นน้ำยาล้างจานทุกชนิดเลยนะครับ น้ำยาล้างจานจะไปช่วยอะไรได้ครับ น้ำยาล้างจานนี้นะครับ จะไปช่วยเป็นสารจับใบ และน้ำยาล้างจานยังกำจัดมดและศัตรูพืชได้นะครับ ทุกท่านลองไปใช้น้ำยาล้างจานในการกำจัดศัตรูพืช โดยเฉพาะมดนะครับ มดเมื่อโดนน้ำยาล้างจานเข้าไปนะครับ มดหายใจทางผิวหนัง มดก็จะตายในที่สุดนั่นเองครับ เทน้ำยาล้างจานลงไปผสมประมาณ 1 ช้อนชาครับ แล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกที นี่ครับ สีแบบนี้นะครับ แดงๆ อมเหลืองๆแบบนี้นะครับ สามารถกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชได้ครับ และเราจะมาใช้ร่วมกับน้ำเปล่าที่อยู่ในบัวรดน้ำหรือถ้าใครจะนำไปฉีดพ่นนะครับ เราจะต้องนำไปกรองกันก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำพริกเผาจะมีเศษของพริกและกระเทียมหอมต่างๆนะครับ จะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ ถ้าเกิดว่าเรามาใส่บัวรดน้ำนะครับ เราก็เทส่วนผสมที่ทำหัวเชื้อลงไปในน้ำเลยครับ น้ำเปล่าประมาณ 5 ลิตร เราก็ใช้หัวเชื้อประมาณ 200 ซีซีหรือ 1 แก้วครับ เสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็นำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ หนอน เพลี้ย มดทุกชนิด และแมลงศัตรูพืชทุกชนิดนะครับ ให้ห่างไกลจากสวนพืชผักของเราได้เลยครับ น้ำพริกเผาที่ผสมน้ำนะครับ สามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิด และใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับปลอดสารพิษและไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราเองด้วยครับ ต้นมะกรูด ต้นมะนาว หรือต้นพืชทุกชนิดนะครับ เราป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ ด้วยน้ำพริกเผาที่ผสมน้ำเลยครับ ในการลดราด ถ้าเกิดว่าเราจะป้องกันนะครับ เราลดราดอาทิตย์ละ 1 ครั้ง แต่ถ้าเป็นการรักษาหรือไล่แมลงศัตรูพืชเลยนะครับ เราใช้อาทิตย์ละ 2 ครั้งเลยครับ ดูสิครับ ถ้าเราลดราดเข้าไปจางๆแบบนี้ หรือลดราดให้ชุ่มแบบนี้นะครับ แมลงศัตรูพืชจะไม่เข้าใกล้ต้นพืชเราอีกต่อไปเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำน้ำพริกเผานะครับ ผสมกับน้ำแค่นี้นะครับ ไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในสวนพืชผักของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อสารเคมี มากำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชในสวนของเรานะครับ ต้นพืชที่อยู่ในกระถาง หรือแม้กระทั่งต้นพืชที่ปลูกลงดินนะครับ เราใช้น้ำพริกเผาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ มาดูตรงนี้ครับ เห็นหนอนไหมครับ เมื่อโดนน้ำพริกเผาเข้าไปดูสิครับ ตายสนิททันทีเลยครับ แสดงว่าสูตรนี้นะครับ ใช้ได้ผลดีในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชดูสิครับ หนอนตัวเล็กๆ ยังตายเลยครับ หนอนตัวใหญ่ๆจะเหลือไหมครับ ความร้อนแรงของน้ำพริกเผานี้นะครับ สามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชทุกชนิดได้แน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชทุกชนิด ถ้าเราใช้ของใกล้ตัวเรานะครับ มาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช เราจะไม่สิ้นเปลืองรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ เราจะประหยัดได้เยอะเลยครับ